ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ TwoToneTalk ดำเนินรายการโดยพลอยศรีสุโร และตปากรพุทธเกต ควบคุมการผลิตโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีครับกับผมตปกรณ์พุทธเกตครับสำหรับ วันนี้เราก็อยู่กันในรายการเดิมของเรานะครับ TwoToneTalk แบบ เสียงเดียว Mono Talk อีกแล้วนะครับท่าน ก็ยังอยู่ในช่วงของการ work from home นะครับ หลังจากที่ โควิด -19 นะครับ ร่วมกันกับของทางมหาลัยนะที่มีการ รับปริญญานะครับ ก็นี่เป็นสัปดาห์ น่าจะอยู่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายแหละของการรับปริญญาในรอบที่2นะครับ ของต้นปีนี้นะครับ รุ่นที่3น่าจะรับกันในช่วงปลายปี นะครับ ก็ อดทนฟังเสียง ผู้ชายนะครับ แหบๆแห้งๆเนี่ย ไปอีกสักหนึ่งสัปดาห์ก็แล้วกันนะครับในสัปดาห์ถัดไปก็ เร็วๆนี้แหละน่าจะได้กลับมานะครับจัดคู่กันกับคุณพลอยอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้ฟังเสียง ผู้หญิงใสๆบ้างนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะด้วยความที่ว่า ผมก็ผู้ชายนะครับ ก็เลยแบบอยากจะ empowerment นะหรือแบบ ปลุกพลังของ ผู้ชายซะหน่อยหนึ่งนะครับในช่วงที่ สถานการณ์บ้านเมืองที่ เราอาจจะวกไปเรื่องของเรื่องยากๆเนาะหรือเรื่องแบบเครียดๆกันมาหลายสัปดาห์นะครับอย่างเช่น ข้าวยากหมากแพง โรคภัยไข้เจ็บอะไรเงี้ยนะครับ สัปดาห์นี้ก็เลยอยากจะวกกลับมาหาเรื่องที่มัน เบาๆสมองบ้างนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องใกล้ตัวเรานะเราอาจจะไม่ได้เคยสังเกตมันนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีประเด็น จะบอกในช่วงสัปดาห์ก็ไม่ใช่ในช่วง ที่ผ่านมาแล้วกันนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งซึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้สนใจมาเลยนะเพราะว่า ด้วยความที่อาจจะติดธุระติดงานแล้วมันก็เลยไม่ได้ติดตามอะไรนะครับแต่พอมาหาข้อมูลว่าเอ๊ะสัปดาห์นี้จะคุยอะไรกันดีเนี่ยก็มาเจอว่า เราก็ผ่านหูผ่านตานะมันมีคอนเทนต์ในโซเชียลเน็ตเวิร์กอยู่ ชุดหนึ่งนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นถ้าเกิดว่าเล่นโซเชียลนะครับก็คือไอ้ประมาณว่า ผู้ชายที่แยกสีลิปสติกไม่ได้ เท่ากับโง่หรือตาบอดเงี้ย เป็นแกนจั่ว แรงเหมือนกันนะครับหรือในมุมของผู้ชายก็จริงๆอย่างในมุมผมเฉยๆนะว่าผมแยกไม่ได้จริงๆลิปสติกผู้หญิงนี่มันโอ้โห ถ้ามีแฟนอ่ะแฟนบอกว่าเธอหยิบลิปสติกสีแดงให้หน่อย แดงไหนอ่ะ แดงมันมีตั้งแต่แดงแดง นะครับ เริ่มจากแดงแดงแล้วนะไปจบที่แดงแดง คือมันแดงได้อีกอ่ะแล้วมันจะเป็นแดงไหนอ่ะที่คุณจะใช้อ่ะนะครับจะเป็นสีชมพูเงี้ย ส้มเงี้ย โหแล้วเวลาพูดถึงชื่อจริงๆของลิปสติกก็ไม่ได้เป็นชื่อแบบ ส้ม ส้มยูสุ ส้มบางมดอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่มันจะเป็นโอ้โหชื่ออลังการงานสร้างแล้วแต่แบรนด์แล้วแต่ยี่ห้ออีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นไอการแยกสีลิปสติกไม่ได้เนี่ย สำหรับผมนะผมรู้สึกว่าเป็นเรื่อง common เรื่องธรรมดามากๆนะซึ่งผมก็ อาจจะว่าผมตาบอดหรือโง่ก็แล้วแต่เลยนี่อันนี้ ไม่สู้ไม่เถียง นะครับเพียงแต่ว่าวิธีการตอบโต้ในโซเชียลก็สนุกดีนะมันก็ตลกดีคือ ผู้ชายเขาก็เลยแบบว่าออกแนวก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรที่มันดูรุนแรงนะผมว่า ก็เป็นการหยอกหยอกเป็นการหยิกๆกันว่า ก็ลองดูซิว่า มันแยกได้ไหมนะถ้ามองในแง่ของ physical มองในแง่ของความเป็นจริงของลิปสติกของผู้หญิงเนี่ย ลายแบบ อย่างที่บอกไปนะครับสีมันมีเฉดเยอะมากอ่ะ ผมว่าแดงเดียวเนี่ย ถ้าเอาทุกยี่ห้อมารวมกันเนาะ น่าจะเป็นพันแดงมั้ง มันอาจจะต่างกันแค่แบบ เสี้ยวหนึ่งหรือเม็ดสีแบบหนึ่งหรือใส่ glitter เข้าไปมันก็ที่มันมีวิบวับวิบวับอะไรเงี้ยหรือมันหรือแบบด้านหรือแบบอะไรเงี้ย มันก็ต่างกันไปอีกนะครับเพราะงั้นโอ้โหเรื่องลิปสติกนี่ นะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆสำหรับผู้ชายนะครับ หรือแบบบางคนก็จะออกแนวเป็น เล่นคืนหรือว่าแบบแซวคืนนะประมาณว่าโอเคผู้ชายไม่ถนัดกับเรื่องลิปสติกนะผู้หญิงล่ะ จะแยกไอ้พวกนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับอย่างเช่นพวก ตราของสินค้าต่างๆหรือผลิตภัณฑ์หรือของเล่น ของผู้ชายอะไรเงี้ยนะครับหรือตัวการ์ตูนตุ๊กตุนอะไรเงี้ยนะที่คิดว่าผู้หญิงไม่น่าจะแยกได้นะครับก็ตลกดีนะมันก็สนุกสนานดีอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่เราเจอกันมาซึ่งก็น่าจะเป็นประเด็นที่เราจะมาพูดกันวันนี้ มีคอนเทนต์หนึ่งของใน True ID นะครับก็เขาเขียนไว้เรื่อง ผู้ชายที่แยกลิปสติกไม่ได้เท่ากับอะไรนะกระแสสุดงงมีที่มาจากไหน อันนี้ก็เป็น บทความที่ตัวหนึ่งที่ทำให้เราฉุกคิดเหมือนกันว่าเว้ย มันไม่ใช่แค่ผู้ชายนะที่แยกเรื่องลิปสติกไม่ได้เนาะจริงๆแล้วมนุษย์นี่แหละใช้คำว่ามนุษย์แล้วกันนะครับ มี คนอยู่จำนวน หนึ่งซึ่งผมว่าก็ค่อนข้างมากนะครับ ที่แยกอะไรไม่ออก ไม่สามารถจะแยกอะไรบางอย่างที่มันดูเหมือนจะแยก ดูเหมือนว่าสำหรับคนบางคนมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากง่ายมาก แต่สำหรับคนบางคนก็รู้สึกว่ามันยากนะครับอย่างเช่น ประโยคหรือคำนะที่เรามักจะเจอกันในภาษาไทยก็คือคำว่า คะหรือขะ นะครับอันนี้จะเป็นปัญหามากสำหรับผู้หญิงเนาะแต่จริงๆผู้ชาย อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะก็เลยค่อนข้างจะ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมว่าผู้ชายคงเขียนไม่ค่อยผิดมุมหนึ่งก็คือมันไม่ได้เป็นคำติดปากเราเนาะ ผู้ชายง่ายมากนะครับอะไรก็ลงครับไปก่อน แต่ถ้าครับไม่ได้ก็จะมีอย่างอื่นเนาะผู้ชายบางคนก็ เวลาประโยค แอลสาวก็จะเป็นขะก็มี นะหรือแบบ จ๊ะจ๋าจ้าอะไรเงี้ยเยอะแยะไปหมดนะครับก็แล้วแต่จะใช้นะแต่ว่า เวลาคำเขียนของผู้หญิง บางทีเขาก็จะผันผิดหรือว่าใช้ผิดอะไรก็มีเนาะสวัสดีคะ ว่าไงค่ะ สบายดีไหมค่ะ ไปก่อนนะคะ สุดท้ายถูกเว้ยประมาณนี้นะครับหรือบางคนก็แยกซ้ายขวาไม่ได้นะ คือรู้ว่ามือไหนมือซ้ายมือไหนมือขวาแต่เวลาต้องทำอะไรกับมันเนี่ย จะยกผิดยกถูกนะครับผมมีน้องอยู่คนหนึ่งที่ ขับรถเนี่ยบอกทางได้นะ แต่ บอกปากเปล่าเนี่ยไม่ได้ คือต้องให้ชี้ คือดูจาก GPS เลยนะดู GPS ให้แล้วก็บอกทางดันมาเป็น Navigator ซะด้วยขับรถอยู่แล้วก็ดูเส้นทางให้ ก็อุตส่าห์ช่วยบอกทาง ขวาขวาแต่มือยกซ้ายนะแล้วชี้ไปทางซ้าย <laughs> ควรเชื่ออะไรนะครับควรเชื่อมันควรเชื่อเสียงมันควรเชื่อมือมันหรือควรเชื่อตัวเองด้วยการเอา GPS มาดูเองอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ชีวิตนะครับอันนี้ก็มีเหมือนกันแล้วซึ่ง ค่อนข้างจะพบ เยอะในผู้หญิงนะครับที่เหมือนเราจะเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วว่าเรื่องของการที่ ไม่สามารถจะบอกทิศทางหรือว่าบอก ซ้ายขวาได้อะไรประมาณนี้เนาะ บางทีการ ก็ มีประเด็นเรื่องของไฟเลี้ยวกับแตรเหมือนกันนะครับเช่นแบบ เวลาถูกบีบแตรอะไรเงี้ย บางคนก็ ใช้ไม่ถูก เนาะว่าจะใช้อะไรดีอะไรเงี้ยนะครับบางคนก็แบบ จะเปิดแตรจะเขาเรียกอะไรจะเปิดไฟเลี้ยวก็ไปกดแตร จะกดแตรก็ไปเปิดไฟเลี้ยวนะบางทีผมก็เคยเบลอๆเหมือนกันนะครับจะเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยก็ไปเปิดที่ปัดน้ำฝนอะไรเงี้ยบางทีมันก็มีโอกาสเป็นกันได้ นะครับอันนี้เหล่านี้ก็เป็นเรื่องนะ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็มองว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ หรือบางทีก็ มองเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล็กก็ได้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็แล้วแต่มิติแล้วแต่มุมมองก็แล้วกันคือถ้ายังไงก็ มองว่ามันเป็นเรื่องบันเทิงก็น่าจะเพลินๆดีนะเพราะว่าวันนี้ก็เลยจะมาพูดเรื่อง ทำไมนะครับผู้ชายถึง แยก สีลิปสติกไม่ออกนะครับจริงๆก็มี เหตุผลอยู่หลายๆเว็บไซต์นะครับที่เขาพยายามจะอธิบายเรื่องนี้นะครับ อย่างเช่นเว็บ Health Addict นะครับ บอกว่านี่คือเหตุผลว่าทำไมผู้ชายอย่างเราถึงแยกเฉดสี ลิปสติกของสาวๆไม่ได้นะครับ ก็มี สาเหตุใหญ่ๆที่เขาให้มานะครับก็คือเรื่องของการ ตาบอดสีเป็นเหตุสังเกตได้ว่าอย่างนั้นนะครับบอกว่า เรื่องของตาบอดสีเนี่ยเป็นภาวะของการมองเห็นสีบางสีได้ไม่ชัดเจนนะครับหรือผิดเพี้ยนไปจากผู้ที่มีสายตา ปกตินะซึ่งมักพบในเพศชายมากกว่าเพศหญิงทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับอันว่าเดี๋ยวเรา ดูเวลาแล้วนะครับเราน่าจะต้องพักเบรกกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยว พัก แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในเรื่องของผู้ชายไม่สามารถแยกเฉดสีได้ จริงๆหรือนะครับ
สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยแห่งนวัตกรรม RMUTT Moving Towards Innovative University.
กลับมาในรายการ TwoToneTalk ช่วงที่2นะครับ นึกไม่ออก อยู่คนเดียวแล้วก็นึกไม่ออกเหมือนกันทุกครั้งจะเป็นคนนั่งแซวคุณพลอยนะว่า เข้าช่วงพรวดพลาดตลอดนะ ปรากฏพออยู่คนเดียวก็แป๊กเหมือนกันนะ เริ่มจะลืมเหมือนกัน สำหรับวันนี้เรายังอยู่ในหัวข้อนะครับเรื่องของ เป็นเริ่มมันเริ่มมาจาก มีมจะเรียกว่ามีมไหมไม่รู้เหมือนกันว่าต้นทางเนี่ยเขาโพสต์ด้วยความโมโหจริงๆหรือเขาต้องการแค่จะปั่นกระแสนะครับ แต่ว่ามันก็กลายเป็นมีมในอินเทอร์เน็ตนะครับในโซเชียลเน็ตเวิร์กคำว่ามีมก็คือมันก็เป็นเรื่องตลกเรื่องล้อเลียนอะไรประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผู้ชายไม่สามารถแยกเฉดสีลิปสติก ได้ นะครับก็เมื่อกี้เราพูดไปแล้วนะครับ จากข้อมูลจากเว็บไซต์ Health Addict นะเขาบอกว่า ผู้ชายเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการเป็นตาบอดสี นะครับมากกว่าผู้หญิงนะครับเกิดจากกรรมพันธุ์ที่เป็นสาเหตุหลักมากที่สุด นะเพราะตาบอดสีสามารถถ่ายทอดผ่านยีนด้อยบนโครโมโซมเพศ X นะซึ่งยีนโครโมโซมเพศนี้จะมีหน้าที่ในการกำหนดเพศชายหรือเพศหญิง นะครับ โดยโครโมโซมเพศชายจะเป็น XY และเพศหญิงจะเป็น XX นะครับซึ่งเมื่อตาบอดสีเป็นการถ่ายทอดผ่านโครโมโซม X คือ X เดียวเนี่ย ใช่ไหมถ้าเป็นผู้หญิงจะตาบอดสีเนี่ยมันต้อง 2X ไง นะครับเพราะงั้นโอกาสที่จะโครโมโซมที่จะมีปัญหาเนี่ย ก็โอเค อาจจะเสียไปตัวหนึ่งเสียไป X หนึ่งแต่ X หนึ่งยังใช้งานได้ก็อาจจะไม่เกิดเรื่องตาบอดสีแต่ผู้ชายเนี่ยถ้าตัว X เดียวเนี่ย ตัวเดียวอันเดียวเนี่ยมีปัญหาเนี่ยนะครับ ก็ไปเลยเพราะงั้นก็จะมีโอกาสที่ตาบอดสีมากกว่าเพศหญิงประมาณนี้นะครับเพราะงั้นก็ จึงสรุปได้ว่าอาจจะพบตาบอดสีได้ในเพศชายมากได้มากกว่าในขณะที่เพศหญิงอาจเป็นเพียงพาหะที่สามารถถ่ายทอดยีนผิดปกติไปให้ลูกหลานต่อไป นะครับเจ้าตัวอาจจะไม่เป็นไรแต่ว่าลูกหลานนี่ก็ถ้าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง ถ้ามันมีโครโมโซม XX ที่มีปัญหาทั้งคู่ก็อาจจะตาบอดสีได้เหมือนกันอะไรประมาณอย่างนั้น นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะที่ทำให้ บรรดาผู้ชายอาจจะไม่สามารถ แยก นะครับ สีลิปสติกได้อย่างละเอียดขนาดนั้น อันที่สองเขาบอกว่าเรื่องแยกสีไม่มีใครเกินผู้หญิงนะครับก็คือ เรียกได้ว่า มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์นะครับเกี่ยวกับการมองของมนุษย์นะพบว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีความสามารถในการแยกเฉดสีได้ดีกว่าผู้ชายเล็กน้อย นะโดยเกิดขึ้นจากวิวัฒนาการในการดำรงชีวิต นะครับเนื่องจากในสมัยโบราณ ผู้หญิงจะเป็นผู้ที่เลือกเก็บผลไม้นะครับ ซึ่งต้องใช้การสังเกตความแตกต่างของสีในการแยกแยะผลไม้อันนี้เรียกได้ว่าฝังกันมาใน DNA เลยนะครับ บางชนิดที่มีลักษณะคล้ายกันหรือแยกระหว่างผลที่สุก กับดิบนะ ส่วนผู้ชายเนี่ยเป็นฝ่ายออกล่าสัตว์นะครับจะมีความไวต่อภาพเคลื่อนไหว และกะ ระยะวัตถุได้ดีกว่าผู้หญิงนะครับสอดคล้องกับการวิจัยของ University of New York นะครับที่ได้ลองนำพาเลตไล่เฉดสีมาวางเรียงกัน ตามหมวดสีคือแดงเขียวเหลืองฟ้านะครับเพื่อทำการเปรียบเทียบว่าเพศใดจะมีความสามารถในการแบ่งแยกสีมากกว่า ก็พบว่าผู้ชายเนี่ยมีความสามารถในการแยกสี คือแยกเฉดสีได้น้อยกว่าเพศหญิงนะครับแต่หากเปลี่ยนเป็นทดลองแยกภาพนะเช่นเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงของภาพนะครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องความจำเนี่ยจะพบว่าผู้ชายมีทักษะที่เหนือกว่า สะท้อนให้เห็นถึงสัญชาตญาณนักล่าในตัวผู้ชาย เราสามารถบอกได้นะมองแป๊บเดียว เรารู้แล้วเอ้ย อันนั้นผมสั้นอันนี้ผมยาว อันนั้นใส่ชุดอะไรอันนี้ใส่ชุดอะไรอะไรเงี้ยนะครับรองเท้าสีอะไรเราปั๊บปั๊บปั๊บเราไวมากนะแต่ให้เรื่องให้ สีอะไรบางอย่างเนี่ยมันบอกได้แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยมันต่างกันในระดับไหนเนี่ยเช่นแบบ ผู้หญิงสีเสื้อสีฟ้ากับผู้หญิงเสื้อสีฟ้าคนนั้น มันฟ้าต่างกันขนาดไหนอันนี้อาจจะลำบากแล้วนะครับ ก็อาจจะต้องไปจำอย่างอื่นแทนนะ เพราะงั้นเนี่ย สัญชาตญาณนักล่าของผู้ชายเนี่ยจับความแตกต่างทางภาพได้ดีกว่าการแยกสีเพราะงั้นเราจะจดจำเรื่องของรูปร่างลักษณะนะครับเพราะงั้นก็คงจะเป็น เรื่องที่ไม่ต้องแปลกใจนะถ้าเกิดผู้ชายจะสนใจรูปร่างนะ ของวัตถุนะครับมากกว่าการสนใจเรื่องของสีสันหรือว่าเฉดสี นะ อีกข้อหนึ่งก็คือบอกว่างานละเอียดนั้นไม่ใช่ทางนะครับบอกว่า นอกจากจะมี ผู้หญิงเนี่ยนะครับนอกจากจะมีประสาทในการมองเห็นที่ดีกว่านะครับแล้วก็สามารถแบ่งแยกเฉดสีได้มากกว่าผู้ชายถึง3เท่าแล้วเนี่ยนะครับเมื่อบวกเรื่องของความละเอียดอ่อนเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีก หนึ่งสัญชาตญาณของผู้หญิงนะ ทำให้ผู้หญิงทั้งหลายเนี่ยสามารถให้คำจำกัดความและระบุถึงลักษณะของเฉดสีต่างๆได้อย่างแม่นยำ นะแทบจะเปิดเทียบจากคอลเลกชันหรือว่าตัวแพนโทนหรือว่าตัว เขาเรียกอะไรพาเลตของสีเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือขณะที่ผู้หญิงกำลังมองความแตกต่างระหว่างสี นั้นนะครับ คือหมายถึงว่าผู้หญิงเนี่ยสามารถจะบอกได้ว่าอันนี้มันคือชมพูนะนี่มันคือชมพูอ่อนนะนี่มันคือชมพูบานเย็นอะไรเงี้ยแต่ผู้ชายเนี่ยมองปั๊บมันก็ชมพูอ่ะมันก็ชมพูชมพูชมพูนะเพราะงั้นไอ้เรื่องของความละเอียดอ่อนเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะด้วยความที่ เรานะ จะบอกว่าผู้ชายเป็นคนที่หยาบกร้านก็อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับ ก็จะมี ผมเชื่อว่าผู้ชายบางคนก็ละเอียดอ่อนนะ สามารถที่จะบ่งบอกอะไรนี้ได้เหมือนกันแต่ว่า เอาเป็นว่า อีกจำนวนหนึ่งแล้วกันหรือจำนวนผมเนี่ยนะครับก็คือคนที่ อยู่ในกลุ่มที่ หยาบกร้านนะหยาบกร้านนะเพราะงั้นก็อาจจะไม่สามารถบ่งบอกหรือว่าแยก นะครับรายละเอียดของสีเหล่านี้ได้นะครับอันนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งนะครับนอกจากนี้เว็บไซต์ของกระปุก .com นะเขาก็รวบรวม เหตุผลพวกนี้เอาไว้ให้เหมือนกันนะครับบอกว่า คอนเทนต์เดียวกันคล้ายๆกันนะครับก็คือผู้ชายแยกสีลิปสติกไม่ออกเพราะอะไร มาดูเหตุผลที่รู้แล้วต้องร้องอ๋อนะครับนี่ก็มี เขาบอกว่ามี6เหตุผลทำไมผู้ชายแยกสีลิปสติกไม่ออกนะซึ่งบางอันก็อาจจะซ้อนๆกันนะครับกับทาง เหตุผลคล้ายๆกับทาง Health Addict ที่ให้ข้อมูลเอาไว้ ข้อหนึ่งว่าผู้หญิงสามารถมองเห็นสีได้ดีกว่าผู้ชายนะก็คือคล้ายๆกันนะครับแต่ว่านี่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คือว่า ผู้หญิงเนี่ยจะมองเห็นเฉดสีเหลืองส้มแดงชมพูชัดกว่าผู้ชายถึง3เท่านะครับนอกจากนี้ผู้หญิงยังสามารถแยกเฉดสีด้วยตาเปล่า ได้ถึง256เฉดสี ละเอียดจริงๆนะครับในขณะที่ผู้ชายเนี่ยเห็นประมาณแค่70เฉดสีเอง <laughs> ปัญหาคือนะอันนี้คือน่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับตรงที่ว่าผู้หญิงเห็นสีตั้ง256แต่ผู้ชายมันเห็นแค่70ไง ถ้าผู้หญิงจะต้องซื้อลิปสติก256แท่งเนี่ย แปลว่าผู้ชายมันเห็นแค่70แท่งเองนะครับ นี่คือต้นทุนในการที่คุณต้องลงทุนนะ ลองดูนะครับสาวๆลองถ้าเป็นไปได้นะอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าแล้วสีไหนล่ะที่ผู้ชายมันแยกได้จริงๆนะแล้วสีไหนที่มันแยกไม่ได้เพราะงั้นมันอาจจะประหยัดค่าใช้จ่ายเรื่องของเครื่องสำอางลงไปได้เยอะเลยนะครับอันนี้ลองไปดูเนาะอันที่2เนี่ยเรื่องของความแตกต่างของระดับฮอร์โมนนะก็คือผู้ชายเนี่ย ที่ไม่สามารถแยกแยะความละเอียดของสีได้มากนักเนื่องจากระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรน ก็คือฮอร์โมนเพศชายนะครับในร่างกายเนี่ยมักจะสูงกว่าผู้หญิงอยู่แล้วนะครับซึ่งจะส่งผลต่อสมองส่วนหน้า มีหน้าที่ควบคุมความคิดภาษาความจำและการรับรู้ทำให้ผู้ชายและผู้หญิงวิเคราะห์และมองภาพแตกต่างกันนะครับโดยในขณะที่ผู้หญิงสามารถเทียบเฉดสีต่าง ได้นั้นแต่ผู้ชายเนี่ยมองยังไงมันก็คือสีเดิมอันนี้ก็อาจจะเกิดเรื่องของ บอกว่า ฮอร์โมนก็มีความเกี่ยวข้องนะครับในแง่ของเทสโทสเตอโรนนะ อันที่3เนี่ยผู้ชายไม่มีคลังคำศัพท์ของสีต่างๆก็คือด้วยความที่ว่าไม่เคยใช้ไม่เคยเจอไม่เคยพบเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันคือชมพูอะไร มันชมพูมันก็ชมพูอ่ะมันก็เลยเป็นชมพูอยู่อย่างนั้นนะครับมันไม่ใช่ชมพูนั่นชมพูนี่นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องนึงเหมือนกันที่ อาจจะเป็นผลนะครับคือด้วยความที่ผู้หญิงอาจจะมีความคุ้นเคยกับโทนสีหรือว่ากับชื่อของสีนั้นๆนะครับก็เลยอาจจะมี ความง่ายที่จะเรียก ว่ามันคืออะไรนะครับ 4วิวัฒนาการในการดำรงชีวิตที่แตกต่างกัน นะครับอันนี้ก็อาจจะ เป็นเรื่องที่คล้ายๆกับเรื่องที่พูดไปแล้วนะครับก็คือผู้หญิงมีหน้าที่ ดั้งเดิมเนาะในอดีตก็คือเป็นเน้นเป็นแม่บ้านแม่เรือนอาจจะมองอย่างนั้นก็ได้เก็บผักเก็บผลไม้มันจะมีความสามารถในการแยกแยะสีว่าอันนี้ผลไม้นี้กินได้นี่กินไม่ได้นี่สุกแล้วยังไม่สุกอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผู้ชายจะเป็นสายล่าคือมองหาว่า หมูอยู่ไหน หมาอยู่ไหนอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไปไล่ยิงไล่ฟันกันไป ส่วนเรื่องที่5คือตาบอดสีอันนี้พูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องเดียวกันมีโครโมโซมของผู้ชายเป็น XY เนาะส่วนผู้หญิงก็จะเป็น XX นะครับ ถ้าเป็นโครโมโซมที่ถ่ายทอดพันธุกรรมด้อยมาก็อาจจะทำให้ตาบอดสีได้เหมือนกัน แล้วก็ข้อสุดท้ายว่าผู้ชายไม่คุ้นเคยกับการใช้ลิปสติก เนี่ยอันนี้ก็อาจจะดูเป็น กำปั้นทุบดินนิดๆนะด้วยความที่ว่า มุมหนึ่งก็คือเราไม่เคยใช้เราก็เลยแยกไม่ออกแต่จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้เองก็ได้นะครับถ้าเราสนใจนะเราก็มองหรือว่าเราก็ถามแล้วกัน นะหรือว่าถ้า คุณผู้ชายที่มีแฟนนะครับก็อาจจะดูว่าแฟนเราเขาใช้สีอะไรเขา ซื้อแบบไหนเขาใช้แบบไหนเนาะจริงๆ บางทีถ้าเกิดว่าเราสามารถ มุมนึงนะที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยมันก็ด้านหนึ่งมันก็คือเรื่องของการแบบ ทำให้เราเข้าใจนะครับในความเป็นผู้ชายหรือว่าความแตกต่างของผู้ชายและผู้หญิงในเรื่องบางเรื่องเนาะแล้วก็การตอบโต้ผ่านทางมีมเนี่ยมุมหนึ่งมันก็เป็นการตอบโต้แบบสนุกสนานเฮฮานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามองในแง่ของการใช้ชีวิตร่วมกันนะถ้าเกิดว่า ผู้ชายใส่ใจผู้หญิงบ้างนะว่าเขาใช้ลิปอะไรยี่ห้ออะไรสีอะไรเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเป็นศาสตร์ การครองเรือนเล็กๆนะจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้ ชีวิตคู่อาจจะมีความสุขนะแล้วก็มี ก็เรียกอะไรมี มันจะน่าจะราบรื่นในการครองเรือนเพิ่มขึ้นอีก ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็แล้วกันยังไงก็แล้วแต่นะก็หวังว่า คุณผู้ฟังจะได้อะไรจากเรื่องนี้บ้างนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไหมแต่ผมก็หวังว่าจะได้นะ นะก็ มาเป็นเรื่องแบบเบาๆสำหรับสัปดาห์นี้นะครับยังไงก็แล้วแต่วันนี้ก็คงต้องลาไปแล้วนะครับเราไว้เจอกันใน โอกาส ถัดไปนะครับก็หวังว่าจะได้ จัดรายการคู่กับคุณพลอยในเร็ววันนะครับยังไงทุกคนรักษาสุขภาพด้วยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
รับฟังรายการย้อนหลังได้ทาง www.radio.rmutt.ac.th หรือติชมรายการได้ที่ facebook.com/rmuttradio หรือทาง LINE Official @rmuttradio.